ที่สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ จนเป็นวัดวาอารามอย่างที่เห็นแล้วนะเกิดจาก นิมิตนะครับ ที่หลวงปู่สวงนะนำพาให้ พระอาจารย์เทียนชัยสร้างขึ้นนะครับ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างหลวงปู่สวงจะมาเข้าฝันบอกนะครับ ให้ทำสิ่งนี้ก่อนนะครับ สิ่งนั้นนะครับ สิ่งนั้นหลังนะครับ เป็นเช่นนี้มาเรื่อยนะครับ จนสำเร็จนะเห็นผลเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ อย่างในปัจจุบันนะครับทำให้พระอาจารย์เทียนชัยนะครับ ชยทีโปนะมีความศรัทธาและมั่นใจในบารมีของหลวงปู่สวงเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะพามานะครับ กราบหลวงปู่สวงนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับ แต่ว่าก่อนที่จะ กราบองค์ใหญ่เราไปที่อาสมของหลวงปู่สวงก่อนนะครับ อันนี้เรามาแถวๆบริเวณอาสมของหลวงปู่สวงนะซึ่งจะมีเขาเรียกว่า จุดบูชาพานสักการะหลวงปู่นะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นแบบ เขาจัดเป็นชุดไว้นะครับ มีเป็นผ้าขาวนะครับ เป็นพานครูนะครับ เป็นพานสักการะบูชาหลวงปู่นะครับ ก่อนที่จะไปไหว้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ เป็นกระถางธูปนะครับ ปัก ธูปหลวงปู่นะครับ คนก็จะมากราบหลวงปู่กันนะครับ ก็จะมี หุ่นของหลวงปู่สวงอยู่นะครับ ก็มีพระแก้วนะครับ แล้วก็มีปู่ฤาษีตาไฟนะครับ ส่วนใหญ่คนก็จะมากราบหลวงปู่สวงกันที่นี่นะครับ บางคนก็มีแก้บนนะเอาไข่มาแก้บนนะครับ หลวงปู่สวงนะครับ ชมหลวงปู่ใกล้ๆนิดนึงนะครับ เสร็จจากไหว้หลวงปู่สวงในอาสมแล้วก็จะไปไหว้หลวงปู่สวงองค์ใหญ่กันนะครับ อีกด้านหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปที่หลวงปู่สวงองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวกำลังเดินไปที่หลวงปู่สวงองค์ใหญ่นะครับ เป็นหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เราจะเดินขึ้นไป กราบหลวงปู่นะครับ ด้านบนนะครับ ชมหลวงปู่ใกล้ๆนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมด้านข้างด้วยนะครับชมบารมีหลวงปู่นะครับ เดินวนมาให้ดูนิดนึงนะครับด้านหลังนะครับ หลวงปู่สวงนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ชมบารมีหลวงปู่สวงให้ครบนะครับ เป็นหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ คนส่วนใหญ่จะรู้จักในนามของใบตึกเจียนะครับ แต่เดินอ้อมมาอีกข้างหนึ่งก็จะย้อนแสงนะครับอาจจะ มองหลวงปู่อาจจะมืดไปเลยนะครับ เรามา ด้านนี้มืดไปนะครับเพราะว่าย้อนแสงนะครับ บริเวณฝ่าเท้าหลวงปู่นะครับ นิ้วเท้า สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ดูจากวิดีโอนี้ก็จะเห็นนะครับ เดี๋ยวเรา เดินย้อนกลับมานะครับ